สำหรับอีกคันหนึ่งที่เรามานำเสนอวันนี้นะคะพี่มะเหมี่ยวค่ะเป็น
ค่ะ
Toyota CHR นะคะตัวนี้นะคะรถปี
319
2019 นะคะสำหรับ CHR ของเราตัวนี้นะเครื่องยนต์
จ้ะ
1.8 นะคะตัวนี้นะคะราคาสำหรับไลฟ์สดพี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยววันนี้แค่
ค่ะ
799,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 799 นะคะตัวนี้เนาะลูกค้าที่เครดิตดีมีเครดิตกู้เต็มฟรีดาวน์นะคะตอนนี้นะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะตอนนี้รับเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน 1.99 นะคะ
ตัวนี้แจ้งเลยว่าจะเป็นตัวไฮบริดเป็นชุดแต่งพิเศษนะคะตัวนี้นะคะไฮบริดดูยังไงบางทีลูกค้าดูไม่รู้นะคะมองง่ายๆเลยอันนี้จะเป็นโลโก้ทุกคันไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามนะคะจะมีตัวนี้รอบๆสีฟ้าๆทั้งหน้าทั้งหลังและด้านข้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างว่าเป็นยังไงต้องย้ำเลยของโตโยต้าเป็นแบบนี้ทุกคันทุกรุ่นนะคะคุณลูกค้าดูง่ายๆว่าไฮบริดไหมอันนี้จะเป็นโฉมของปี
ดูที่โลโก้ได้เลยนะคะ
2019 เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนิดนึง
อ่าฮะ
ด้านข้างอันนี้จะเป็นแม็กขอบเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะแม็กตัวนี้ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นยางก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะเพราะว่ารถเป็นปี
ค่ะ
2019 เอง
จ้ะ
ดูได้เลยตัวนี้ไฮบริดและด้านข้างที่มะเหมี่ยวแจ้งโอ้โหเขาทำชุดแต่งมารอบคันแน่นมาก
แน่นมากค่ะ
กาบข้างก็มีเห็นไหมคะ
อือฮึสวยค่ะสวยมากๆ
ดู กาบข้างจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียม
อ่าฮะ
ทำให้มันดูโดดเด่นและรถเนี่ยมันแน่นขึ้นนะคะ
อือฮึ
มือเบ้ามือจับเนี่ยเห็นไหมคะ
ค่ะ
เขาใส่เบ้ามือจับเป็นสีดำ
สีดำนะเป็นของแท้เลยนะ CHR นะคะตอนนี้
ใช่ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
จะมีโลโก้ติดด้วย
โลโก้ของเขาค่ะ
โลโก้มันจะฝังอยู่ในเนื้อตัวนี้นะจะมองแบบถ้ามองแบบเพลินๆจะมองไม่เห็น
ใช่ แต่งสวยจริงคันนี้นะคะเขาถามว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
CHR เขาเปิดกันยังไง
เปิดกันยังไง
บางทีไม่รู้เปิดยังไงดูสิ
ทำไมข้างล่างเปิดยังไงเปิดไม่เป็น
ไม่มีไม่เห็นเหมือนตัวอื่นเลยนี่ค่ะเขาเปิดตรงนี้นะคะรถทุกอย่างเขาจะทำมันล้ำๆไปหมดแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ของเขายื่นออกมานะคะเวลาเบรกคุณก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะมีหัวฉลามอยู่ด้านบนด้วยเป็นไงด้านข้างนี่คือเข้ามากลิ่นไอใหม่คือตอนนี้นึกว่านั่งอยู่บนโชว์รูมโตโยต้าเพราะทุกอย่างมันใหม่
ใช่ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย อ่าฮะ นึกว่าเราไป test รถใหม่เนาะ
ใช่นึกว่ามันใหม่มากจริงๆไลฟ์สด
ดูไฟเขาดิ
ไม่มีเวอร์ดูแผงประตูด้านข้างนะคะเขาทำเหมือนแบบอาคาร่าพี่เดือนเขาเรียกว่า
อือฮึ
ด้านข้างเนี่ยเขาทำมาเหมือนตัว GTR เห็นไหม
อือหืออือหือ
โอ้โห สุดยอดเลยรถ หน้าจอสัมผัสเขาเนี่ยแค่เลื่อนแค่นี้ไม่ได้แตะอะไรเยอะแยะนะ
อ่าฮะ
คุณเลื่อนดูสิคะเห็นไหม
อ่าฮะ
ไวมากบางทีก็เลื่อนเท่าไหร่ก็ไม่ไปไม่ขึ้นใช่ไหมตากล้อง
นะ เหมือนเราสัมผัสในจอมือถือเราเลยนะคะตัวนี้เนาะ
เหมือนจอมือถือเลย
ดูพวงมาลัยอ่ะมันแบบ
อือหือ
สีดำๆตัวนี้เขาทำได้โฉบเฉี่ยว เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ บอกแล้วว่าออปชั่นทุกอย่างคือเป็นรถยุโรป
สำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมียวก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้านะที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์วันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ขอกล่าวจากใจจริงขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้ะ ถูกต้อง ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ